สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Jeab อยากจะมาถามเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ใครมีความรู้เรื่องกับพระองค์นี้บ้างคะ แนะนำให้ Jeab บ้างได้ไหมคะ ว่าเป็นพระสังกัจจายน์หรือว่าเป็นพระหลวงพ่อเงินค่ะ นี่นะคะ น้ำหนักของท่านก็จะหนักมากเลยนะคะ นี่นะคะแบบนี้ มีสนิมเขียวด้วยนะคะ นี่นะคะ อันนี้เท่าที่ Jeab จำได้นะคะ Jeab ได้มานานมากแล้วนะคะ คือว่าตาของ Jeab ให้มานะคะ แล้วก็ก่อนที่ Jeab จะมาอยู่ที่นี่นะคะ แม่ก็ให้พกติดตัวเอาไว้นะคะ แต่ Jeab ก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปใส่กรอบให้ท่านนะคะ ถามแม่แม่ก็ไม่ได้บอกนะคะว่าเป็นพระสังกัจจายน์หรือว่าเป็นพระหลวงพ่อเงินนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนที่มีความรู้ พอจะแนะนำ Jeab หรือว่าจะแชร์คลิปของ Jeab ไปให้รุ่นพี่อาจารย์ที่ดูเป็นนะคะ ดูให้ Jeab บ้างได้ไหมคะ มันก็มีตะกรุดตะกรุดอะไรอะตรงนี้นะคะ เหมือนเขาตัดไม่ smooth นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ท่านเป็นเนื้อที่อุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ แต่เคยได้ยินคร่าวๆมานะคะ ใครมีพระสังกัจจายน์หรือว่า Jeab ก็ยังจะถือกล้องจับกล้องไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะคะ ยังไม่ได้เป็น YouTube ที่เก่งอะค่ะ พอเริ่มมาดูนะคะ พี่ๆคนไหนพอจะรู้เรื่องนะคะ ว่าท่านชื่ออะไรมาจากวัดไหนนะคะ ช่วยบอก Jeab ทีนะคะ ขอบคุณค่ะ